ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อหารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ ฝากเลยเด้อครับผมอ่าพอดีพรุ่งนี้น่าจะมีมอไซค์เข้าสองคันครับผม เวฟเด้อครับผม เดี๋ยวยังไงจะมาลงให้ดูเด้อครับผมเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี หาอยู่ครับ
อ่ะเด้อพี่น้องมีพ่วงเข้ามาอยู่ครับผมพ่วงใหม่เข้ามาอยู่จ้ะ อ่าตัวนี้ผมรับทางอุบลมาเด้อจ้ะ เป็นโช้คใหม่จ้ะโช้คใหม่ ซี่ใหม่ดุมเก่าจ้ะ แล้วก็เฟรมเป็นเฟรมสั่งจ้ะ บางคนก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นยางนอกแล้วก็ตัด ตัดกับทางเอาจ้ะ ก็พอได้ครับผม ไม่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 นักกำนักเบาจ้ะ แล้วก็ ความยาวนี่นะจะเมตรหนึ่งจ้ะตัวนี้หกสิบห้าหรือเปล่าไม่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 แน่ใจบวกลบนิดหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าแต่ละแต่ละคันแต่ละตัวก็ต่างกันเล็กๆน้อยๆจ้ะ เผื่อสนใจจะเป็นเล็กก็มาในเด้อ อันนี้ ถ้าเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาด้วยอยู่ สามพัน ครับผม มาซื้อไป อ่าถ้าผมขายหน้าบ้านก็ สามพันห้าร้อย ถ้ารวมติดตั้ง สี่พันห้าร้อย แถมไฟ เลี้ยวให้หน้าหลังแล้วก็เสริมโช้คด้วย สี่พันแปดร้อย เด้อครับผม จ้ะ ราคาก็ประมาณนี้ครับผมแจ้งราคาให้ฟัง จ้ะเผื่อมีพี่น้องสนใจ หาอยู่ พอได้ใช้งานเด้อครับผม อ่าประมาณนี้ครับ ลืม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 ถ้าเป็นถ้าบอกเป็น เอฟ ซี ช่างหนุ่มเดี๋ยวลดราคาพิเศษให้เด้อครับที่ว่าเลยครับผม อ่าเพิ่นก็ส่งมา สองพันเจ็ดร้อย อ่า จ้ะก็ขอกันนิดๆหน่อยๆครับถ้าขายขอด้วย สามพัน ครับผม จ้ะถ้าเป็น เอฟ ซี ก็ลดให้จ้ะ ปกติผมขายหน้าบ้านก็ที่ว่าแหละจะ สามพันห้าร้อย อืมถ้า เอฟ ซี ก็เดี๋ยวคิดราคาติดตั้งพิเศษให้ครับผม จ้าจ้า ห่วย อ่ากล่องไหม ฮะเดี๋ยวมันหมานก่อนเด้อได้เงินได้คำที่อัปเกรดให้ลูกค้าพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆครับผม ครับสวัสดีครับผม อ่าสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ จะมานำเสนออาการเสียของ fino ที่ว่าชอบเป็นประจำเด้อครับผมชอบอาการ ยอดนิยม ก็วันนี้แก้ไขอยู่ สี่ห้าอย่างสี่ห้ารายการนี่แหละจ้ะ ที่ว่าเฟืองท้าย ชอบหอนเนาะ fino อันนี้อัดอัดไปแล้วเด้อครับผมผมอัดจระบีเขา อัดจระบีเขานี่ แล้วก็ แล้วก็ลูกปืน ลูกปืนฝาครอบเลยครับ ฝาครอบแข้ง มันก็นานครับ มันนานมันก็มีการชำรุด แตก เดี๋ยวจะเอามาออก เอาออกให้ดูด้วยจ้ะ ซื้อมาแล้ว ลูกปืน แท้ร้อยแปดสิบบาทจ้ะ เทียมก็ห้าหกสิบบาท จ้ะ เพราะว่าแท้ก็แท้ละจ้ะ ประมาณนี้อ่าสองรายการที่สอง แล้วก็ นี่จ้ะ พอดีได้แกะมา มันดังเนาะ ดังก๊อบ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 ก็ไล่จากเฟืองสตาร์ทนี่อัดจระบี ให้เรียบร้อย อ่า เฟืองสตาร์ทตัวใหญ่ก็ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ทำไมมี มีตัวนี้ มีตัว มีตัว เป็น one way start ก็ฉีด ฉีดน้ำมัน ฉีดจระบีใส่หน่อย ไอฉีดน้ำมัน ชโลมตรงสปริง one way start สักหน่อยจ้ะ แล้วก็พวกนี้ก็พอดีได้เชียงกงสภาพดีมาก ใส่ให้ไป จ้ะ อัดจระบีให้เรียบร้อย นี่ก็ถอดมาอัดจระบีให้เรียบร้อยครับผมทางลูกปืน ลูกปืนไม่ได้เปลี่ยนด้วยครับ อ่า อัดจระบีก็ลูกเบี้ยว ตัวลูกเบี้ยวชาม อันนี้เป็นชามที่ถอดของแก นี่ อันนี้คาร์ดมันหมดก็เลยเปลี่ยนให้ด้วยครับ เพราะมีอะไรเชียงกงในลานอยู่ ราคาพิเศษ เฮ้ย องศา องศามันเป็นหล่อง มันเสียหมดแล้วจ้ะ ก็เลยเปลี่ยนให้ ก็ได้เชียงกงเลยครับ แต่ว่าเปลี่ยนใหม่หมดก็ไม่ไหวจ้ะ
อะไหล่ทั้งชุดก็คิดแค่สี่ร้อยห้าสิบเด้อครับ
ชอบ ชอบถูกและดีให้ประหยัดให้ลูกค้าไปจ้ะ ให้ลูกค้าประหยัดเนาะ นี่เม็ดกระแตก ก็ประมาณนี้จ้ะ เปลี่ยนชุด ชุดหน้าชุดหลัง แต่ว่าก็ราคาพิเศษครับผม มันมีของเชียงกงในบ้าน ก็ประมาณนี้ครับผม อะไรพวก fino ก็คันนี้รถลูกค้าประจำเด้อจ้ะ ติดตั้งไฟ แอล อี ดี ไม่ต้องสตาร์ทครับ ไฟตัวนี้ก็จะคม สว่างดีจ้ะ สว่างมากเลย แล้วก็เคยทำเครื่องไว้แล้วก็ตัวนี้ก็หลายปีแล้วครับ สามสี่ ปีแล้ว แต่ว่าแกก็ยังมาวนเวียนก็มา มา มา มาเป็นขาประจำใช้บริการกันอยู่เสมอมาครับผม ยังนิ่มอยู่ด้วยครับเครื่อง แต่ว่าก็ถ้ามันงอแง บาวยันเบิ่งไอ้นู่นไอ้นี่แกก็มาให้เช็คเรื่อยๆอยู่ครับผม มาปรับตั้งกันประจำอยู่ อ่า ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเหลือใส่ฝาครอบ ฝาครอบต้องเอาลูกปืนออกก่อนเด้อ มีมีวิธีเอาลูกปืนออก นิดนึงเพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นความรู้ เพื่อเป็นสาระกับพี่น้องเด้อจ้ะ เดี๋ยวจีเอามาเอาออกให้ดูจ้า อ่ะนี่เด้อครับผม นี่ลูกปืนตัวที่แตกจ้ะ จะเปลี่ยนตัวนี้เข้าไป มันก็มีเอาออกหลายวิธีครับ ผมผมเลือกวิธีนี้ครับผมเชื่อม เชื่อมแล้วก็กระทุ้งออกจ้ะ พอพอให้มันร้อนแล้วกระทุ้งตึงตึงตึงออก มีตัวถอดลูกปืนแต่ว่าถ้าลูกปืนตัวเล็กๆพวกนี้มันถอดยากครับผม เอาวิธีนี้แหละครับง่ายสะดวกดี อืม โอเค โอเค ยัง ยังยัง ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่เด้อครับผมจะกระแทกออกนี่ครับ อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ ออกแล้ว เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นความรู้ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวที่นี่ก็ประกอบแล้วครับผม อัดจระบีก่อนเด้อ อัดจระบีก่อนแล้วก็ทารอบๆ อ่าแล้วก็เอาค้อนรองค้อนเคาะ ประมาณนี้เด้อครับยังหุยหุยอยู่เลยครับผม ยังหุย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  ถึงเวลาเองก็เชื่อม เชื่อมออกจ้ะ ตัดทิ้งเชื่อมใหม่ มันเอาออกง่ายดีจ้ะ เอาค้อนรองค้อนตีมันถึงยี่ถนัด อ่ะติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ลูกปืนตัวนี้แท้เลยนะครับไม่ใช่เทียมแท้ๆเลยครับ ร้อยกว่าบาทร้อยแปดสิบบาท อันนี้ลืมบอกเปลี่ยนสายพานดา จุดนี้เปลี่ยน เมื่อนี่จ้ะ มันไม่มีมันไม่แพงมากจ้ะอยู่ร้านซื้อเป็นคันเบิ่งซื้อเป็นอะไรเบิ่งก็ ไว้พี่น้องอ่ะที่เหลือก็ประกอบเลยเด้อ
ผมเดี๋ยวเขาติดใส่พวง
นี่เด้อครับแนะนำตัวเด้อครับนี่ช่างป้ายแดงนี่เริ่มงานเมื่อวานนี่ ทักทาย เอฟ ซี หน่อยคิมเออช่างป้ายแดงสวัสดีครับคุณเวเอ้ยว่ะ ฝากเนื้อฝากตัวเด้อครับนี่สักหน่อยมาทำงานเมื่อวานนี่
วันนี้แบบช่างเลยไหม
วันนี้วันที่สองครับ
วันที่สามน่าจะหาย
<laughs> วันวันที่สามจะมาไหมไม่มาเนาะเพราะว่าหยุดร้านเนาะพรุ่งนี้เนาะ
จะจะยุดยาวไหมน่ะ อาทิตย์จันทร์อังคารเลย
ได้อยู่ น้องน้องมันไม่เรียนหนังสือ ก็เลยว่าเออมาฝึกงานเลยนะ มาทำงานเลย เดี๋ยวเรียนกศนเอา
ถูกแล้วถูกแล้วช่างอะไร
เองคนเรามันบางทีมันไม่เหมือนกันครับโอกาสนู่นนี่นั่นครับมันต่างกัน อันนี้ลูกชายนะครับช่างออดี้กำลังคัดสีครับ เอาลูกชายออดี้ทักทาย เอฟ ซี หน่อย ยิ้มเป็นไหม ยิ้มเป็นไหมเออหวัดดีครับยัง หวัดดีครับยังเออนั่นนะเออนี่ออดี้ทำสีให้นะครับ คัดคัดจนออดี้คัดจนเฟรมผุหมดเลยครับผม ออดี้คัดมันแบบถึงถึงเล็กเลยอะจ้ะ อันนี้กำลังเก็บงานให้เด้อครับผมหมอหน่อยหมอหน่อย อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวแล้วไงจะแจ้งอีกทีจ้ะคันนี้ก็เสร็จแล้วเด้อจ้ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เหลือประกอบน็อตก็ส่งงานแล้วจ้ะเงียบดีจ้ะ เอาฟังสตาร์ทฟังเสียงโชว์สาวจักหน่อยเด้อคิมเด้อ เงียบดีจ้ะเงียบดี ถ้า ถ้าดับเครื่องเงียบกว่านี้ครับ ก็ดูนะครับนี่นี่ถ้าดับเครื่องปุ๊บปั๊บโอ้โหเงียบปิดเลยครับผม ครับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ลูกค้าลูกค้ากับลูกค้าประจำลูกค้าถาวรจ้ะ ดูแลกันมา ยาวๆจ้ะ ฮะ
สามสิบกว่าปี
<laughs> ตั้งแต่ช่างเปิดร้านใหม่ๆนั่นเลย
จนช่างจะปิดร้านแล้ว
ตรงนู้น
<laughs> ช่าง
ตรงนู้น
ช่างจนบอกตั้งแต่เปิดร้านจนช่างที่ปิดร้านเลยยังยังจะยีมาอยู่เก่า <laughs> จ้ะหลายทีแล้วขอบคุณมากเด้อครับผมที่ใช้บริการ นะอันนี้ก็เลี้ยวละเลี้ยวแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวถ้ามีประโยชน์มีสาระดีๆก็จะมานำเสนอพี่น้องใหม่เด้อครับผม ช่างหนุ่มครับผมสวัสดีครับ ลูกชายช่วยงาน เกียร์หัวสี่สักหน่อยครับมันโผล่ครับผม ลูกน้องกลับไปแล้วเหลือลูกชายเพราะว่าพรุ่งนี้หยุดก็เลยอยากเอาให้มันแล้วจ้า ดูแล พี่น้อง เอฟ ซี ไปเด้องานก็หลายจังจ้ะ อันนี้ก็ยังไม่เลี้ยวเลยเวฟเวฟเวฟโอเคโอเคนี่แล้วต่อให้สักหน่อยนึงจ้ะ เอาเท่าที่เอาได้ละเด้อครับผม เก็บสีให้หน่อยนึง ดำด้านแต่ว่าคัดอยู่เด้อครับผม นี่ก็ถอดมาอัดกาวให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนประเก็นปากท่อ พอมันแน่นๆนิดหน่อย ประมาณนี้ครับผม ยัง ขอบสิบสองเล็กๆน่ารักน่ารักเด้อครับผมแต่ว่าที่มันหายากหน่อยนึงแล้วก็ขึ้นใหม่ใส่ขอบลุม ใส่ขอบอลูมิเนียม มันก็เลยมีโผล่มีอะไรบ้างเป็นบางที่ครับผม ที่ก็ผสมลมเลียมอยู่เนี่ยจ้ะ โอเคครับเดี๋ยวช่างออดี้จัดการให้จ้า ช่างออดี้ผู้ทำนาน เปิดตำนานช่างผู้ทำนาน อะไรมันกระเด็นใส่ดิเออหาของผ่ากันไว้ ก็ประมาณนี้จ้า